สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ตอนนี้นะคะ ย่าหนิงก็มาหาเห็ดแล้วย่าหนิงก็จะเดินกลับก่อนนะคะ ได้เห็ด ก็พอดีได้ไปซุปนะคะ เห็ดอ่อนไม่มีนะคะ มีแต่เห็ดซุป เดินทางกลับก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เอาเห็ดไปซุปก่อนนะคะ วิธีการซุปเห็ดนะคะ เราจะซุปยังไง ติดตามชมนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าหนิงกลับไป พรุ่งนี้ย่าหนิงก็จะไปซุปเห็ดกิน นึกอยากจะกินข้าวทันทีเลยนะคะ เพราะว่าเห็นเห็ดแล้วก็น่าซุปเหลือเกินนะคะ ไปต้มนะคะ ใส่น้ำปลาร้า ซอยซอย ซุปใส่มะเขือนะคะ ปลาทูนะคะ โอ้โห สุดยอด ตอนนี้เดินกลับก่อน ดูสิทาง ทางก็ขึ้นก็อย่างนี้ ลงก็แบบนี้ แต่ลงก็ยังดีหน่อยนะคะ ยังชั่วหน่อยนะคะ ได้ไม้ไล่ป้องยาวด้วยนะ นี่ค่ะ นี่แหละไม้ไล่ที่เอาไปสานติบข้าวนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราจะเอาท่อนยาวๆ แบบนี้นะคะ ข้อนะคะ ข้อยาวๆ นะคะ นี่ค่ะ เราจะไปสานติบข้าวนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้จะข้อยาวนะคะนี่ อุ้ย ประมาณศอกเลยนะคะ เดี๋ยว โอ้ นี่ค่ะ 1 ศอกเลยนะคะ ก็จะได้ติบข้าวนะคะ สามป้องนี้ก็จะได้ติบข้าว ติบน้อย ประมาณติบน้อยนะคะ พอดีติบข้าวใส่บาตรนะคะ ติบน้อยๆ นะคะ เดี๋ยวย่าก็จะไปหาตัดอีก ตัดไปให้ย่าพานะคะ พอดีเลยนะคะ หาตัดไม้ไปให้ย่าพาสานติบข้าว แล้วก็จะไปหัดสานติบข้าวกับย่าพาด้วยนะคะ เพราะว่าติบข้าวเรานะคะ เราได้ซื้อประจำเลยนะคะ ถ้าเราสานเป็นนี่ โอ้ย เราก็จะสานนะคะ เพราะว่าไม้บ้านเราเยอะ โอ้ โอ้ โอ้ย หาทางลงก่อน ดูสิคะ ทางจะลง เราก็จะใช้ นี่นะคะ พระท่านก็ทำที่ขึ้นที่ลงของพระนะคะ จะไหวไหมนี่ จะลงได้ไหมนี่ ย่ายิ่งปวดขาอยู่ด้วย อือหือ อุ้ย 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 อ้าว ค่อยๆ ลงนะคะ โอ้ ค่อยๆ ลงนะคะ อุ้ย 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 โอ้ย เราก็ปวด เมื่อวานนี้รถล้มก็เลยปวดอยู่นะคะ แต่ก็มา เราไม่มาไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มามันยิ่งปวด เรามาอย่างนี้มันก็จะหายปวดนะคะ นี่ค่ะ สำนักสงฆ์ถ้ำที่พระปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะ นู่นค่ะ ถ้ำเข้าไปลึกๆ เลยนะคะ ที่ปฏิบัติธรรมของพระนะคะ เดินกลับลงเขาก่อน นี่ บันไดที่จะลงนะคะ นี่ก็หนึ่งบันไดชั้นที่ 1 นะคะ ส่วนชั้นที่ 2 นู่นก็ย่าลงมาแล้วนะคะ ลงมาแต่นู้นแล้วชั้นที่ 2 นะคะ ลงชั้นนี้ก่อน โอ้ย ลงชั้นนี้ก่อนนะคะ นี่ ก็มันก็ใช้บันได แต่มีบันได ถ้าไม่มีบันไดนะคะ แต่ก่อนเราก็จะปีนก้อนหินขึ้นมานะคะ อู้ ปวด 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 โอ้ย ดูที่ทางก็ ท่านก็กวาดนะคะ กวาดทางเดินนะคะ สะอาดนะคะ มีพระมาปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้ โอ้ เป็นหิน โขดหินนู่นนะคะ เห็ดก็ได้แค่ โอ้ย เห็ดก็ได้แค่นี้นะคะ เห็ดกระด้างดอกใหญ่ๆ เลยนะคะ อุ้ย ซุปดอกเดียวก็อิ่มแล้ว นี่ค่ะ สวยจัง เห็นไหม เห็ดออกธรรมชาติ สวยๆ ขนาดนี้ก็ใช้ซุปนะคะ ถ้าแบบเป็นอ่อนๆ ก็ใช้แกงนะคะ ใช้ซุป ใช้แกงนะคะ ไปต่อ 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 เดินทางกลับก่อนนะคะ ไปหาเห็ดก็ไม่ได้เห็ด กลัวเห็ดขบด้วย ไม่กล้าเข้าไปป่าลึกนะคะ ไปหาแค่ขอนเดียว แค่ขอนเดียวได้แค่พอซุปก็กลับค่ะ ไม่ไหวค่ะ ถ้าเราจะเข้าไปป่าลึก กลัวเห็บนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมพร้อมมา เราจะเอาแป้งหมามา เอามาทา ไม่ให้เห็บกัด แต่วันนี้เราไม่ได้เอาแป้งหมามา เราก็เลยไม่กล้าเข้า แล้วก็แค่นี้ลุงกำคงจะได้เยอะเนาะ ลุงกำนะ โอ้ เห็ดกระด้างก็ดีแล้ว พอดีจะซื้อเอาเห็ดกระด้างลุงก่ำส่งไปให้ FC ด้วย ที่อุดรด้วย เพราะว่ายังไม่พอ พรุ่งนี้นะคะ จะได้ส่ง มารอเห็ดกระด้างลุงก่ำก่อนค่ะ ไม่รู้ ออกไปดูบ้านน้อยอีก ยังไม่พอเลยนะค่ะ ดูที่แท่นน้ำของหลวงปู่นะคะ น้ำก็สะดวกสบายนะคะ น้ำบนภูเขาไหลอยู่ตลอดเวลาเลย กินก็อร่อยนะคะ สะอาดอร่อย น้ำแร่ภูเขานะคะ ธรรมชาตินะคะ ออกจากโขดหินนะคะ โอ้โห นู่น เมื่อกี้นี่ขึ้นไปยืนอยู่ตรงนู้นแหละ โอ้โห เสียวเลยนะคะ ขึ้นไปยืนอยู่ตรงนู้นเสียวเลย ไม่กล้ามองออกลงมาข้างล่างเลย สูงมาก ยืนอยู่ตรงนู้นก็ไม่กล้ายืนอีกนะคะ โอ้โห พระก็มาอยู่อย่างนี้ ไม่กลัวก้อนหินจะหลุดลงมาบ่เนาะ นู่น โอ้โห ก็น่ากลัวอยู่ ก้อนหินจะหลุดลงมาก็ไม่กลัวเนาะ แต่ไม่ไหวแล้ว ย่ากลัวก้อนหินที่จะหลุดลงมาเนาะ ค่ะ ก็ห้องน้ำของพระนะคะ สำนักสงฆ์ ที่อยู่ของพระปฏิบัติธรรมนะคะ เราก็จะเก็บผักนะคะ ตอนนี้เรามาถึงนี่ แล้วเราจะเก็บผักกลับนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ